อันนี้เป็น ซี ซี ดี Camera นะครับ อันนี้เป็นชุดไฟ อันนี้กล่องจอ ส่วนนี้เป็น stand ตัวเลนส์อยู่ในนี้นะครับ ตัวเลนส์อยู่ในนี้ อ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะสอนประกอบ stand ก่อนนะครับ ก็คือว่าตัว stand เนี่ยมันมีเกลียวตรงนี้นะครับ ก็คือใส่ได้เลย แต่ต้องใช้หกเหลี่ยมขันข้างล่างด้วยนะ มันจะได้แน่น หมุนธรรมดา แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมขันให้แน่น พอ อันนี้เป็น focusing นะครับ ก็คือถ้าใส่เข้าไปไม่เข้าเนี่ย ก็ให้ดูว่าข้างหลังเนี่ย ดันออกมาให้หมดก่อนนะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อกปึ๊บ ส่วนชุดเลนส์นะครับ ก็ถอดออกมา ชุดเลนส์เนี่ยมันจะมีฝาปิดเลนส์อยู่ก็ถอดออกก่อนนะ มันจะได้ เดี๋ยวจะหาว่ามันมืด แล้วก็ขันน็อตออกตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไป ให้สังเกตดูว่าตรง ดับเบิลยู ดี ตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้ล็อกเข้าไปพอใช้ ซี ซี ดี Camera ตรงนี้ ก็คือ หมุนฝาออกก่อน แต่ระวังเกลียวมาหลุดออกมาด้วยนะ เพราะว่ามันมีเกลียวตรงนี้ เพื่อทดระยะอยู่ แล้วก็เปิดฝา แล้วก็เป็น C mouse หมุนได้เลยนะครับ ถ้าหมุนแล้วมันไม่พอดีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ตัวตัวอะแดปเตอร์กับตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต้องหมุนให้มันพอดี ก็คือใช้หกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ขัน ตรงนี้นิดนึง แล้วก็หมุน อยากให้เขาดูรูตรงนี้ อ่า ขันเข้าไปตรงนี้ แล้วก็หมุนให้มันพอดีตรงกลาง สำหรับจอนะครับผมก็ อ่า มันมีอยู่ในกล่องแล้ว ใส่ขามันก่อน เพราะว่าจอเนี่ย อ่า อันนี้เขาใช้เป็นจอแบบนี้เลยเนาะ ตรงเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปในเสา แต่ก่อนที่จะใส่เข้าไปในเสานะให้แนะนำให้ใส่จอก่อน ง่ายกว่า ตรงนี้จะมีที่หมุนอยู่ ก็หมุนออกมาก่อนนะครับ ให้มันหลวมๆนิดนึง เนี่ย ให้ตรงแผ่นเหล็กนี้มันยื่นออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนได้เลย เนี่ย บิดเข้าไปมันก็จะลงล็อกแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็ สวมเข้าไปได้เลย คลายน็อตก่อนทีนิดนึง แล้วก็ ล็อก
โอเค